อ้วนขอมือ ขอมือ อ้าว นั่งลง ขอมือ โอเค เบ๊อ้วนกินอะไรไหนโชว์กล่องเด้โชว์กระป๋องเด้ <laughs> นั่งลง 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 ไม่โหลไม่โหล เมื่อกี้มองหน้าตาให้กินอันเดียวพอนะกินมากไม่ดีนะลูก มันกินเลแซกมันชอบรส sour cream หนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้ว
อ้าว
เก็บไว้ให้ลูก
กินเองเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
แล้วให้เหลือให้ลูกอันนึง <laughs> ไม่กินเหรอ กินเปล่ากินเปล่าเอากินเร็วๆเอากินไป ไปเอา นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลง <laughs> จะหมดอันหนึ่งแล้ว นั่งลง มันกินมันเลอะเทอะอย่างนี้ พอแล้วนะ วันนี้ให้กินชิ้นเดียวพอแล้วกินมากไม่ได้ รู้เปล่า อืม อ้วนให้ทำอะไรก็ทำ ไปพอบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆกันเลยบ๊ายบาย <laughs>